Webull อัปเดตตลาดหุ้นอเมริกาวันที่ 2 ธันวาคม 2025 นะครับ อันนี้ก็เป็น Webull เป็นโบรกเกอร์ในการซื้อขายหุ้นอเมริกานะครับ อัปเดตตลาดเรียลไทม์ตอนนี้ก็เวลาประมาณ ตี 3:40 นะครับ มาดูที่หุ้นรายตัวของตลาดหุ้นอเมริกานะครับ อันนี้เป็นบนหน้าจอคอมพิวเตอร์เดสก์ท็อป ก็ตามนี้นะครับ Google 2 Google บวกเท่าไหร่ ลบ 1.19% ราคาหุ้น Google อยู่ที่ 316 ดอลลาร์ต่อ 1 หุ้น ผมมองว่า Google ก็คืออันดับหนึ่งใน AI นะครับ เพราะว่าเขามี AI Gemini แล้วก็ AI Gemini เนี่ยก็สามารถทำเป็นวิดีโอแล้วก็พากย์เสียงได้เหมือนจริงมาก แล้วก็มี Search Engine อย่าง Google แล้วก็มี YouTube ที่มีการเรียกเก็บค่าสมาชิกผ่าน YouTube Premium ที่จ่ายเดือนละ 179 บาทต่อเดือน ผมมองว่าธุรกิจของ Google นี่แข็งแกร่งมากนะครับ มาดูที่ตัวต่อไปก็คือ Roblox Roblox ลบ 1.22% ราคาอยู่ที่ 93 ดอลลาร์ต่อ 1 หุ้น Roblox เป็นแพลตฟอร์มในการเล่นเกมออนไลน์ แล้วก็ผู้สร้างเกมสามารถสร้างเกมแล้วก็สร้างแผนที่ขายไอเทมในเกมได้ แล้วก็ขายเซิร์ฟเวอร์ VIP เซิร์ฟเวอร์ VIP ใน Roblox จะเป็นเซิร์ฟเวอร์ละ 12 คนนะครับ Roblox ก็จะเป็นเกมตัวละครสี่เหลี่ยมคล้ายๆกับ Minecraft แต่ว่า Roblox สามารถสร้างเกมเองได้ แล้วก็ขายไอเทมในเกมจ่ายเป็น Robux นะครับ อันนี้เป็นแอปพลิเคชัน Webull บนเดสก์ท็อปนะครับโบรกเกอร์ Webull สำหรับใครที่ต้องการเปิดพอร์ตกับโบรกเกอร์ Webull เพื่อซื้อขายหุ้นอเมริกาขั้นต่ำ1ดอลลาร์ก็สามารถคลิกลิงก์เปิดพอร์ตได้ที่คำอธิบายคลิปที่เขียนคำว่าเปิดพอร์ตกับโบรกเกอร์ Webull นะครับใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้เดี๋ยวว่างๆจะมาตอบไปแหละ